โอกาสที่หวาดเสียวมากที่สุดคือ เรื่องของคดีความ นะมากกว่า ซึ่งตอนนี้จะเป็นทางออกของชาติที่ดีที่สุดนะไม่งั้นเราคงไม่จำเป็นจะต้องมีกฎหมายไม่จำเป็นจะต้องมีรัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติกฎหมายลูกตามรัฐธรรมนูญ ประเทศ เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องการให้ประเทศนี้ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและ ก้าวสู่สันติสุขนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็เป็นเรื่องของดีลลับ นะดีลลับซึ่งปรากฏว่ามีการเอามาโพสต์ข้อความหลังจากอนุทินชาญวีรกุลได้เดินทางไปดูฟุตบอลนะฮะแล้วปรากฏว่าไปเจอเศรษฐาทวีสินนะฮะ ชูวิทย์ก็เอามาโพสต์ข้อความว่าเนี่ยมีการดีลลับ นะขึ้นมาการดีลลับเนี่ยจะเป็นการรวมกันระหว่างเพื่อไทยและก็ทางฝั่งของภูมิใจไทย
ดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกล มีการเจรจาลับผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านรวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งได้เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาและสวผ่านฉลุย376ได้จัดตั้งรัฐบาลแน่ สูตรลับเจรจาตกลงไฟเขียวผ่านตลอดแถมดีลพิเศษแพ็กเกจกลับบ้านรายงานถึงทักษิณที่รออยู่สิงคโปร์ติดตามกันต่อไปรายงานนี้ยืนยันถึงตัวตนคนเจรจาแต่ขอปิดแหล่งข่าวเมื่อใช้วิชาโจรการเมืองจรรยาโจรต้องมีไม่ขอ
อย่ามัวแต่ฟังแต่วุ่นๆในประเทศเราฟังต่างประเทศก็บ้างนะจะได้รู้ว่าปัญหามีไหน จะต้องแก้กันยังไงนะจ๊ะนะ
สุวิทย์ก็ยังพัวพันกับรัฐบาลปัจจุบันอยู่มีคนพยายามจะโยงมาถึงว่าท่านเองก็รอส้มหล่นอยู่หรือเปล่าคะ
ส้มหล่นส้มที่ไหนหล่น หล่นเรื่องอะไรอ่ะ
ในทางการเมืองอะค่ะ
อย่ามาพูดการเมืองกับผม ผมไม่รู้จะตอบว่าไงอ่ะนะผมก็อยู่ผมเนี้ย ผมก็ทำหน้าที่ผมให้ เรียบร้อยแค่นั้น นะ ก็พร้อมส่งว่าใครเป็นก็เป็นไปเลย ไอ้ที่ว่าผมจะเป็นผมจะเลิกผมต่างผมไม่ตอบอะไรดิ้น เนี่ย ทุกอย่างมันก็เป็น เขาเรียกอะไรมันไปตามกฎกติกากฎเกณฑ์อะไรเขาอยู่แล้วเนี่ยว่ากันไปดิ ใช่ไหม ว่ากันไป
แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วถ้าไม่ได้ขึ้นมาจริง
ก็อย่ามาท่ากับผม ท่าไม่ได้หรอกนะไม่มีท่า ก็เป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมนะถ้าท่าโดดมันก็มีท่าตรงนี้ท่าหนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่ไม่จะไปตอบได้ไงเรา ใช่ไหมพอละโอเค
หากมีโอกาสไปตอบพร้อมตอบนะครับ
ค่ะ
เรื่องสวยครับ
เรื่องอะไรก็ตรวจสอบ
โอกาสที่หวาดเสียวมากที่สุดคือ เรื่องของคดีความ นะมากกว่า ซึ่งตอนนี้จะเป็นทางออกของชาติที่ดีที่สุดนะไม่งั้นเราคงไม่จำเป็นจะต้องมีกฎหมายไม่จำเป็นจะต้องมีรัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติกฎหมายลูกตามรัฐธรรมนูญ ประเทศ เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องการให้ประเทศนี้ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและ ก้าวสู่สันติสุขนั่นเอง
โอ้เสียใจเสียใจ
ฮะ
เสียใจเสียใจแทนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะ เสียใจมากโอ้โหไม่น่าเลยแต่ว่าเราก็ชนะนะแต่ไป
แฟนบอล
ฝ่ายตรงข้ามเขาชนะ มันก็เลยต้องตกรอบ เสียใจ
เมื่อวานเห็นคน บิ๊กแป๊ะไปด้วยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ไม่เกี่ยวกับลุงป้อมก็ไปดูส่วนตัว
ผมจะไปรู้เรื่องอะไร
เห็นไปคุยกับคุณเศรษฐาคุณอนุทินด้วย
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้ต้องไปถามแป๊ะดู
ตอนนี้ลุงป้อมให้กำลังใจการจัดตั้งรัฐบาลยังไงบ้างคะก็คือตาม
ก็ต้องว่าไปตามกติกา
ธรรมเนียม
ว่าไปตามกติ
สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องดีลลับ นะครับ เรื่องดีลลับ เข้าใจว่าทุกท่านจะถามด้วยนะครับเมื่อสักครู่ก็มีการถามผมไปส่วนหนึ่งแล้ว เป็นดีลลับที่ นำมาเปิดเผยกันนะครับว่าเราเองจะมีดีลลับกับ พรรคอีกซีกหนึ่ง จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลแล้วผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับเรื่องนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยเองขอปฏิเสธนะครับเรา ตั้งแต่หลังจากการเลือกตั้งมาเนี่ยเราไม่เคยมีดีลลับกับใคร
ทีนี้ถ้ามีโอกาสผมยังอยากไปดูเลยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ทุกฝ่ายก็รู้จักกันนะครับ บางคนเป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยแพ้การเลือกตั้งไปผมยังโทรไปให้กำลังใจเลย มีบางท่านนะเพราะมันเป็นพรรคพวกกันรู้จักคุ้นเคยกัน ผมว่านักการเมืองก็ เลือกตั้งเราก็สู้กันเต็มรูปแบบ
ทักษิณก็ออกมา โพสต์ข้อความงงมีดีลับตอนไหน <laughs> มีดีลับตอนไหนชลน่านก็บอกไม่มีเศรษฐาทวีสินก็ไม่มี นะฮะอนุทินก็บอกไม่มี เขาไปดูฟุตบอลกันแล้วเขาไปเจอกันโดยบังเอิญเพราะชอบดูฟุตบอลเป็นเรื่องของคนรวยอ่ะ นะไม่ได้เป็นเรื่องของคนจนอย่างพวกเราที่เดินทางไปต่างประเทศไปดูฟุตบอลน่ะ นะฮะเราไม่มีโอกาสผมนี่โอ้ ยังลำบากเลย แทบไม่เคยไปดูฟุตบอลอย่างนั้นเลยคนละฟีลเลยผมชอบเข้าป่า <laughs> เที่ยวป่าดูต้นไม้ดูนกดูน้ำตกนะผมชอบแบบนั้นเขาชอบหรูๆกินดีอยู่สบายนะพากันไปดูบอล เอาละนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทักษิณก็งงมันดีลงดีลับตรงไหนวะ ผมเรียนหุ้นส่วนและเรียนเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะ คำพูดของชูวิทย์เนี่ย เขาใช้วิธีการวิเคราะห์เห็นอะไรก็วิเคราะห์ไปตามโอ้ยนี่มีการเจรจากันแล้วโอ้ย ไม่ใช่การเมืองลึกซึ้งกว่านั้น ถ้าชูวิทย์แม่นชูวิทย์คงไม่ติดคุกมา 2-3 รอบหรอก นะมีแววรอบนี้สันทนะก็จะมีการยื่นฟ้องเอาผิดกับชูวิทย์อีก นะฮะที่อ้างว่าเป็นสมาชิกก้าวไกลโวยวายสันทนะตอนนี้ก็มีคดีฟ้องร้องกันไปมาสันทนะก็จะไปฟ้องร้องเพิ่มเติม จะไปแจ้งความเอาผิดชูวิทย์เพิ่มเติมนะคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ไปร้องปปช.เอาผิดชูวิทย์ นะฮะ ก็ไปร้องมีการไปร้อง เรื่องของที่ดินชูวิทย์นะที่ผู้ว่ากทมคือทุกอย่างมัน มุ่งหน้าสู่ชูวิทย์ชูวิทย์ก็ นักข่าวนะก็ไปสัมภาษณ์ชูวิทย์มันเป็นอย่างนั้นโอ้ยดีลับมีเหรอโอ้มันเป็นอย่างนั้นผมบอกว่ามันมีโอ้ยมีก็ โอ้ยมีดินพิเศษ ไม่มีอะเชื่อไม่ได้ <laughs> รู้ดี นะฮะวิเคราะห์ไปเรื่อยนะฮะก็ใช้การมโนเป็นสำคัญ ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริงโอ้ยกำลังเปลี่ยนขั้วจากก้าวไกลตอนนี้จะมาเป็นนายกรัฐมนตรียังไงก็ตั้งไม่ได้เพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะมาจับมือกัน มาตั้งรัฐบาลดูสิมีการเจรจากัน <sighs> ไม่รู้จักดูเลยภูมิใจไทยตั้งวันที่6 เมษายน นะเรื่องราวมันลึกซึ้งกว่านั้น ไอ้พวกนักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ชูวิทย์ก็อาศัยตัวเองเป็นนักการเมือง นะฮะมาก่อนนะฮะและปรากฏว่าพลาด เพราะการดำรงตำแหน่งทางการเมืองจนติดคุก นะฮะเรื่องของบาเบียเป็นเจ้าพ่อใหญ่จนเป็นที่มาของตัวเองติดคุก ก็ยังไม่เข็ดนะทราบว่ามีการฟ้องร้องตอนสมัยทำรายการกับไทยรัฐก็มีการฟ้องร้องถึง500 ล้านไม่รู้คดีถึงไหนละยังมีคดีอีกบ้านที่ชูวิทย์เกิดขึ้น ถามว่าสิ่งที่ชูวิทย์พูดตอนนี้ นะฮะนอกจากเรื่องทุนสีเทาซึ่งปรากฏว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะ ไปเอาสำนวนไปเล่าให้กับชูวิทย์ชูวิทย์ก็เลยรู้แล้วก็มาโม้เป็นชั้นแต่เรื่องการเมือง ผมฟังชูวิทย์แล้วชูวิทย์มันพูดไปเรื่อยนะฮะไม่ต้องแปลกใจอะ ทักษิณซึ่งเขาก็ออกตัวเป็นเจ้าของพรรคมีดีลับ เขาไม่รู้เรื่องเขางงไม่เชื่อในสิ่งที่ชูวิทย์พูดแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น คนที่ไปสัมภาษณ์ชูวิทย์คือนักข่าวเนี่ย นะฮะ ก็ไปสัมภาษณ์ทั้งที่เรื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องจริง ผมไม่พูดว่าเป็นเรื่องโกหกนะมันไม่ได้เป็นเรื่องจริง นะครับและไม่มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องจริง นะครับ ที่ผ่านมาคุณสนธิก็บอกว่า ชูวิทย์เนี่ย เขาหิวแสง นะแย่งซีน ฉวยโอกาสนั่นก็เป็นมุมมองของคุณสนธิ แต่ผมเรียนว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่เรื่องจริงหรอกยังไม่ได้มีการเจรจา และยืนยันฟันธงไม่มีอำนาจพิเศษอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยว ยืนยันฟันธงอีกเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนเลย นะฮะข้อเจรจากับภูมิใจไทยกับเพื่อไทยมันยังไม่เกิดขึ้นจะไปถึงจุดนั้นได้หรือยังยังไม่ถึงเวลา นะครับโอกาสที่เพื่อไทยกับก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลมีไหม น้อยฮะ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระ ธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว